มางานนคร
ไม่ใช่โรเบิร์ตโรเบิร์ต ยังยังกูเกาะมึงกินอีกนาน
พี่น้องครับ วันนี้อยากจะให้ป้าแจ๋วซึ่งเป็นภรรยาพี่โรเบิร์ตขอบคุณ ครอบครัวศรรามน้ำเพชร ขอบคุณจากหัวใจจริงๆนะครับ ไม่คิดว่าพ่อแม่พี่น้องจะมากันเยอะอุ่นหนาฝาคลั่งขนาดนี้อยากจะกราบแทบเท้าทุกท่าน แต่คงจะลงไปกราบไม่หมดอย่างแน่เพราะมากันเยอะเหลือเกิน ป้าแจ๋วจ๋าขอบคุณพี่ๆน้องๆครอบครัวของศรรามน้ำเพชรหน่อยและพ่อพ่อแม่แม่ด้วย
ขอบคุณ ครอบครัวศรรามน้ำเพชรนะคะกราบขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านทุกๆทุกๆคนทุกๆแบบ แขนงที่มาให้กำลังใจกันอย่างล้นเหลือขอบคุณมากค่ะ
ก็
นะ
พูดขอบคุณ น้องๆทุกคน เพราะว่าเดี๋ยววันงานงานใหญ่ไหม
ขอบคุณ ใหญ่
อลังการไหม
อลังการ
คนเยอะไหม
เยอะ
ไม่ต้องห่วงงานพ่อใหญ่กว่านี้เยอะ
อ๋อ
ผมรับประกันนะที่ผมพูดต่อหน้าพี่น้อง มันจะใหญ่อลังการมาก
งานวันเกิดใช่ไหม
นี่
อ๋อนอนตื่นสาย
เรานอนตื่นไวแต่เราไม่ตื่นเลย
เฮ้ยเหี้ย ไว้งานพ่อมึงก่อนแล้วกัน
ขอบคุณน้องๆหน่อยวันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าหาไม่ใช่ราคาถูกๆเลยศรรามน้ำเพชรนะครับวันนี้ยกวงใหญ่มาเลยเพราะครับ
ครับผม
เพราะว่าเขาอุตส่าห์ตั้งใจมา
ได้
ตั้งใจมา
ก่อนอื่น
มีงานนะจริงๆมีงานนะ แต่เขาน้องด้วยความที่รักและเมตตาพวกเราอะ
ก่อนอื่น
แล้วมากันเยอะนะ
ก่อนอื่นไอ้สัส
คนรอคำนี้
จะพูดอยู่แล้ว
คนดูรอคำนี้ใช่ไหม
ขอบคุณทีมงานศรรามน้ำเพชรมาก
พี่ดวงแก้วด้วย
โดยเฉพาะพี่ดวงแก้วแล้วก็ คุณพ่อก็ด้วยครับใจดีเหลือเกินนะครับมาช่วยไม่คิดราคาเลย ไม่รู้จะสางสั้นอะไรดีมึงไอ้บ้า นะ ขอบคุณคุณป๊อกมากครับที่มายืนเป็นกำลังใจนะครับ เมียเยอะซะด้วยไอ้เหี้ย
เอาแค่ขอบคุณ ไม่ใช่มาโปรโมทครอบครัวเขา
เพื่อนกันครับเพื่อนกันขอบคุณมากครับ
วันที่เท่าไหร่นะที่ใครบวชนะ
วันที่
น้องบอลสิบเจ็ดตุลา
สิบเจ็ดตุลาครับ
สิบเจ็ดตุลาครับ
วัดท่าคาร้อง
ครับ
คุณมีน้ำใจวันสิบเจ็ด วันอะไร
คุณค่อมคุณอยู่ถึงไหม
ฮะ กูจะบวชให้มึงก่อน สิบเจ็ดตุลา
สิบเจ็ดตุลา เดี๋ยวเอาไอ้คนบ้าไปด้วยตังบริบูรณ์
อ๋อครับบริษัทฮาวไปครับ ลำบากแล้วถ้าไม่ติดอะไรนะไปให้ ขอบคุณมาก
นะ
มานี่ก่อนลูก
เอาเรียกอะไร อาสอนรามครับ
มาลูก เดี๋ยว
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากขอให้เจริญเจริญขอให้ ดัง ที่สุดในประเทศ
โอ้โห
ไม่ต้องเอาแค่แค่เมืองไทย
ขอบคุณมากครับ
อ๋อเดี๋ยวให้พี่โรเบิร์ตไปขอบคุณถึงบ้าน
อ๋อ ไม่เป็นไรครับไม่กล้ารบกวนครับ วันนี้ก็ ตั้งใจนะครับคุณพ่อบรรลักษ์คุณแม่ดวงแก้วแล้วก็ทีมงานศรรามน้ำเพชรทุกคนนะครับแล้วก็แฟนคลับตั้งใจมา เพื่อไว้อะไรให้กับน้าโรเบิร์ตครับด้วยความตั้งใจครับครับ
ขอให้เจริญเจริญมากกว่านี้ครับสาธุสาธุสาธุครับ
ไม่เสียเวลาครับชมลิเกต่อแล้วครับกำลังสนุกนะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
พร้อม พร้อม รีบไปไหนอ่ะ จองงานไว้ยัง เพราะว่าเดือนนี้ปีนี้ทีมงานศรรามงานเยอะเลย
จริงเหรอ
เดี๋ยวงานคอมเดี๋ยวไม่มีใครไปช่วยนะ
โถปากดีหัวกล้วย